สนับสนุนโดยหนึ่งเดียวตอบทุกความต้องการตลอดวัน K Smooth All in One จาก Maybelline New York กระแสความฮอตของคุณนายที่ 3 ยังไม่หมดค่ะ พอแม้ว่าละครจะจบไปนานแล้ว แต่สาวน้ำผึ้งณัฐลิกา ก็ยังเดินสายโชว์ตัวไกลถึงแดนมังกร แถมยังได้แฟนคลับอาตี๋อาหมวยคอยเป็นกำลังใจให้อีกเพียบเลยล่ะค่ะ
ดีใจนะคะ อย่างงานหลังจากมงกุฎดอกส้มเนี่ยก็ได้แบบว่าบินไปปักกิ่งไปร้องเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบว่า แฟนคนจีนเราก็มีเยอะกว่าที่เราคิดอะไรเงี้ยแบบอุ้ย เขาดูด้วยเหรอ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเป็นอินเทอร์เน็ตหมดแล้วไงคะละครอะไรมันก็ถึงกันหมดเลยเขาก็เลยแบบว่าเป็นแฟนละครเราโดยที่แบบอย่างอเมริกาก็มีเมืองจีนก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเรื่องจีนๆนี่แบบว่า มันใช่เลยอ่ะ มันต้องมีอ่ะ ไม่มีไม่ไล่อ่ะ เขาก็น่ารักมากเลยนะคะ แล้วแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนคลับที่แบบว่า เป็นแฟนตั้งแต่รุ่นแบบทองกวาว <laughs> ก็เป็นเกียรติมากเลยนะคะ ก็ได้ไปร้องโอเปร่าได้ไปร้องเพลงในโรงโอเปร่าที่ดีที่สุดของปักกิ่ง ซึ่งแบบว่ามีแต่คนในสังคมโลกเขามารวมกันอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าโอ้โหเขายอมรับเราขนาดนี้เลยนะอะไรเงี้ยเราเองก็ซ้อมร้องแบบว่าโอ้โห โรงโอเปร่าที่ดีที่สุดในปักกิ่งค่ะ